ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 27 มกราคม เปลี่ยนบรรยากาศเนาะจากแอฟริกันเนชั่นคัพมาเป็นฟุตบอลโลกคัดเลือกโซนอเมริกาใต้บ้างวันนี้เลือกคู่นี้มาระหว่างเอกวาดอร์เจอกับบราซิลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเอกวาดอร์นะสนามโอลิมปิโกอาตาฮูป้านะเวลา 4:00 นนะวันนี้เตะกันนู่นเลยเช้ามืดเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวกดแล้วเรามาดูกันเลยมีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง เอกวาดอร์กับบราซิลนะวันนี้ 13 องศาที่เอกวาดอร์ก็ถือว่าเย็นๆปกติเลยสำหรับช่วงปีใหม่นะ มาดู Head to Head ของทั้งคู่กันหน่อย Head to Head ของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดนี่เป็นบราซิลชนะได้ 3 แล้วก็เสมอ 2 นะเอกวาดอร์ยังไม่เคยชนะบราซิลเลยใน 5 นัดหลังสุดนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกันมา 1-1 ที่บ้านของบราซิลนะแล้วก็มีชนะ2-0 ชนะ2-0 ชนะ3-0 แล้วก็มีเสมอ0-0 เรียกว่า สถิติของบราซิลในการเจอกับ เอกวาดอร์นี่5นัดหลังสุดนี่บราซิลคมมิดเลยนะบราซิลยิงได้8ลูกเลยส่วนเอกวาดอร์ยิงได้ลูกเดียวเองสำหรับเวลาเจอกับบราซิลมาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นี่ผมว่าโอเคสุดแล้วนะเจอใส่กันไปเลยนะเป็นลีกเลยนะไม่ต้องมาหวังพึ่งดวงพึ่งอะไรอย่างโซนอื่นเนี่ยโซนยุโรปโซนแอฟริกาโซนเอเชียเนี่ยมันต้องมีการจับฉลากแบ่งกลุ่มกันใช่ไหมมันก็จะมีโชคดีเจอทีมอ่อนโชคร้ายเจอทีมแข็งนะแต่สำหรับอเมริกาใต้ไม่ต้องมีโชคดีโชคร้ายทั้งสิ้นนะ อัดกันสดๆไปเลยนะเล่นกันเป็นระบบลีกไปเลยเจอกันเย่าเยือนทั้งหมด10ทีมไปเลยนะก็ผมว่าแฟร์ดีนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่พื้นที่แหละนะเพราะว่าอย่างยุโรปมันทีมมันเยอะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าบราซิลนี่กำลังดีเลย10ทีมจัดลีกได้เลยนะก็เจอกันเย่าเยือนก็ทั้งหมด18นัด ตอนนี้บราซิลอยู่ที่1นำโด่งเลยนะมี35คะแนนจาก13นัดชนะ11เสมอ2ส่วนที่2ตามมาห่างๆนะตามมา6แต้มเป็นอาร์เจนตินา13นัดชนะ8เสมอ5นะก็ยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะสำหรับบราซิลกับอาร์เจนตินาส่วนเอกวาดอร์เจ้าบ้านในวันนี้อยู่ที่3ผลงานดีเลยนะ มี23คะแนนจาก14นัดชนะ7เสมอ2แพ้5เอกวาดอร์ตอนนี้มาตรฐานทีมเหนือกว่าทางพวกชิลีเหนือกว่าทางอุรุกวัยค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้เอกวาดอร์มี23แต้มพวกชิลีอุรุกวัยนี่มี16แต้มเองนะอันตรายนะสำหรับอุรุกวัยมี มีสตาร์หลายคนนะสำหรับอุรุกวัยแต่ก็โอกาสตกรอบก็ มีสูงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ฟุตบอลโลกอเมริกาใต้เนี่ยมันจะเข้าชัวร์ๆเลย4ทีมแล้วก็อีกที่5เนี่ยก็จะเข้าเป็นครึ่งทีมนะก็ไปเพย์ออฟกับเอเชียโอเชียเนียก็ยังมีโอกาสดีนะเพราะไปเพย์ออฟกับโซนอ่อนนะที่1 2 3 4นี่เข้ารอบชัวร์ๆนะที่5นี่ก็ต้องแย่งกันนะมีทั้งเปรูชิลีอุรุกวัยโบลิเวียเนี่ยยังพลิกผันกันได้หมดนะมี17คะแนน16คะแนน15คะแนน13คะแนนส่วนเวเนซุเอลานี่น่าจะพลาดแล้วล่ะนะไม่น่าจะได้ไปลุ้นกับเขานะที่5นี่ได้ลุ้นกันหลายทีมนะ1กับ2นี่ไม่ต้องลุ้นนะบราซิลกับอาร์เจนตินา3 4 5นี่มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนกันได้หมดนี่คือตารางคะแนนของฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้เดี๋ยวมาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยเอกวาดอร์เจ้าบ้าน6แมตช์ล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2นะนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะชิลีมา 2-1 มีชนะเวเนซุเอลา 1-0 เสมอโคลัมเบีย 0-0 แล้วก็มีแพ้เวเนซุเอลาไป2-1 ชนะโบลิเวีย 3-0 แล้วก็แพ้อุรุกวัย 1-0 นะเห็นได้เลยว่าเอกวาดอร์เวลาเจอทีมเกรดใกล้ๆกันเนี่ยไม่ค่อยพลาดนะแต่ว่าจะมา แย่ตอนเจอแบบทีมใหญ่ๆอย่างบราซิลอย่างอาร์เจนตินานะสำหรับเอกวาดอร์ส่วนทางบราซิล6แมตช์ล่าสุดนี่ชนะ4เสมอ2นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับอาร์เจนตินาไป0-0ก่อนหน้านั้นก็มีชนะโคลัมเบีย 1-0 ชนะอุรุกวัย 4-1 เสมอโคลัมเบีย 0-0 ชนะเวเนซุเอลา3-1 แล้วก็ชนะเปรู 2-0 นั่นก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างดีเลยของบราซิลเดี๋ยวมาดูลูกได้เสียของทั้ง2ทีมกันหน่อย เอกวาดอร์หลังๆไม่ค่อยดีนะ15นัดหลังเนี่ย ยิงได้15ประตูเสียไป16ประตูนะเสียมากกว่าได้นะกองหลังเริ่มมีปัญหาแต่ว่าก็ไม่ถือว่ามีปัญหาเยอะหรอกเสียนัดละ1ประตูแต่ว่าสถิติการยิงได้น้อยไปหน่อยนะเฉลี่ยนัดละ1ประตู ส่วนบราซิลนี่ ปกติบราซิลนี่จะเด่นในเกมรุกนะแต่ว่าบราซิลชุดนี้เด่นในเกมรับนะ16นัดหลังสุดเนี่ยเสียไปแค่5ประตูเองเฉลี่ย 0.3 ประตูต่อนัดโอ้โหก็เฉลี่ย3นัดอาจจะเสียสัก1ประตูสำหรับบราซิลชุดนี้ส่วนแนวรุกยิงได้น้อยไปนิดหนึ่งนะ16นัดยิงได้27ประตู 1.69 ประตูต่อนัดก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะแต่ว่ามันดูน้อยไปหน่อยสำหรับทีมชาติอย่างบราซิลนะแต่ที่ผิดหูผิดตาเลยคือเกมรับนะเฉลี่ย3นัดเนี่ยจะเสียสัก1ประตูนี่โอ้โหเหนียวมากๆนะสำหรับกองหลังบราซิลชุดนี้เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมนัดนี้นะเอกวาดอร์ มันก็จะมีที่เรารู้จักก็จะมีศูนย์หน้าตัวเก่านะเอเน่วาเลนเซียตัวเดียวนะที่เคยมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกนอกนั้นก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่อยู่ในลีกอเมริกาใต้ซะส่วนใหญ่นะดูชื่อดูชั้นก็ไม่ค่อยคุ้นกันแต่ระบบทีมยังค่อนข้างดีนะสำหรับเอกวาดอร์ส่วนบราซิลชุดนี้มาในแผน 4-3-3 นะโกเป็นอลิซงเบเกอร์เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นเตียโกซิวากับมาควินยอสนะก็เป็น คู่เซนเตอร์ที่เคยร่วมงานกันที่เปเช่นะส่วนทางขวาก็เป็นดานิเอลอาเวสทางฝั่งซ้ายเป็นอเลสซานโดจากยูเว่มิดฟิลด์ตรงกลางใส่ตัวรับมา3ตัวเลยทั้งเฟร็ด กาเซมิโร่แล้วปากูต้านะข้างหน้า3ตัวเป็นลาฟินยาเคซุสแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ชุดนี้ ไม่มีศูนย์หน้า3ตัวหลักนะก็คือข้างหน้านี่เปลี่ยนเกือบหมดเลยเพราะว่าศูนย์หน้าตัวหลักของบราซิลชุดนี้ก็จะเป็นเนม่าริชาริสันและก็ทางเฟอร์มิโน เนม่านี่เจ็บนะส่วนเฟอร์มิโนกับริชาริสันไม่ได้ถูกเรียกติดมาในชุดนี้ก็ใช้เป็น ผู้เล่นแถว2นะเป็นลาฟินยาเคซุสแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ก็ดูไม่ขี้เหร่สำหรับ ข้างหน้าของทางบราซิลนะลาฟินยาก็กำลังฟอร์มดีนะแต่ว่าเคซุสกับวินิซิอุสจูเนียร์ก็มันจะออกเงียบๆไปหน่อยแต่ว่า น่าจะเล่นได้ดีในช่วงทีมชาติเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้ให้ทีมเยือนมาต่ออยู่ปอนะบราซิลต่ออยู่ปอและสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าช่อง Soccer Sniper จะ เลือกให้ใครในวันนี้ วันนี้ราคาปออาจจะดูแปลกๆสำหรับบราซิลนะบราซิลไปเยือนนี่น่าจะอย่างน้อยต่อสักครึ่งลูกแต่วันนี้ราคามันดูแปลกๆเป็นราคาปอนะแต่ว่าบางครั้งฟุตบอลมันก็ไม่ต้อง คิดมากนะบราซิลมันเหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะอาจจะไม่มีศูนย์หน้าตัวจริงแต่ว่าศูนย์หน้า3ตัวที่ลงมาในนั้นนี้ก็กำลังฟอร์มดีนะอย่างลาฟินยาเนี่ยฟอร์มดีเลยส่วนวินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังยิงได้เรื่อยๆจะมีเคซุสเนี่ยแหละที่ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงสม่ำเสมอแต่มักจะทำผลงานดีในทีมชาตินะข้างหน้า3ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสทำประตูส่วน มิดฟิลด์เนี่ยผมว่าครองเกมได้แน่นอนหลังนี่ปึกอยู่แล้วดูจากสถิตินะเฉลี่ย3ประตูจะเสียสัก3นัดจะเสียสัก1ประตูนะโอ้โหเซนเตอร์2ตัวเล่นกันได้ดีแบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวเก่าทั้งนั้นนะมิดฟิลด์ตรงกลางก็น่าจะครองเกมได้วันนี้ผมว่าบราซิลอย่างแย่ที่สุดอะเสมอไม่มีถึงแพ้แน่นอนนะการันตีบราซิลอย่างแย่ที่สุดน่าจะแค่เสมอแต่ว่ามุมชนะนี่ค่อนข้างสูงกว่านะวันนี้ผมเลือกบราซิลเป็นทีเด็ดเลยนะบราซิลต่อปอก็ให้ต่อบราซิลไป สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรือว่าอยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็ แอดเข้ามาสอบถามกันได้นะก็ช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตข้อมูลให้ในไลน์อีกทีนะว่าราคาเปลี่ยนไหมมีตัวผู้เล่นเจ็บเพิ่มไหมนะเดี๋ยวก็จะอัปเดตผ่านทางช่องทางไลน์ให้ส่วนอีก2ช่องทางในการติดตามกันก็มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาให้ในทุกๆวันผมก็จะอัปเดตในทั้ง2แพลตฟอร์มนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ใครสะดวกดู Facebook ก็ดูที่ Facebook ใครสะดวกอยู่ YouTube ก็ดูที่ YouTube นะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ